รายงานผลการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ กลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ภายในวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ อาคาร 9 บุรีรายา 322 ถนนจิระ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงานโดย นายภูวดล มิ่งขวัญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อขับเคลื่อนนโยบาย การวางแผนงาน การบริหารงาน และการจัดการเป็นไปอย่างมีระบบ มีความคล่องตัวต่อการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ ตอบสนองความต้องการในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงเพื่อพัฒนาประเทศ โดยได้ยึดนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นหลักในการบริหารจัดการ สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ มีวิทยาลัยในสังกัดจำนวน 14 แห่ง แบ่งเป็นสถานศึกษาภาครัฐจำนวน 9 แห่ง ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ วิทยาลัยเทคนิคนางรอง วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ วิทยาลัยการอาชีพสตึก วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง วิทยาลัยการอาชีพประโคนชัย วิทยาลัยการอาชีพลำปลายมาศ และสถานศึกษาภาคเอกชนจำนวน 5 แห่ง ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยพุทธไธสง วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยละหานทราย วิทยาลัยเทคโนโลยีเบญจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการบุรีรัมย์ วิทยาลัยอาชีวศึกษานาฏศิลป์และการท่องเที่ยวบุรีรัมย์ สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนากำลังพล ด้านสายอาชีพเพื่อพัฒนาประเทศ ประกอบด้วย 3 ระดับคือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต ทั้งระบบปกติและระบบทวิภาคี ความโดดเด่นของสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ มุ่งเน้นจัดการศึกษาด้านอาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล และเป็นศูนย์บริการทางวิชาการ วิชาชีพแก่ชุมชนและสังคม ด้วยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ เป็นครูมืออาชีพ โดยมีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย และห้องเรียนทางวิชาชีพที่เพียบพร้อมตามความต้องการของตลาดแรงงาน เพื่อพัฒนาวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ให้เป็นศูนย์ Excellence Center เต็มรูปแบบ ด้วยสาขาวิชาที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นระดับ ปวช ปวส ปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สำหรับสาขาวิชาที่โดดเด่นคือ แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ที่ถ่ายทอดสรรพวิชาความรู้ด้านวงจรอิเล็กทรอนิกส์ จนผู้เรียนสามารถนำไปต่อยอดและพัฒนาความรู้เป็นชิ้นงาน อาทิเช่น ระบบติดตามผู้ป่วยเวอร์ชัน2 ระบบแจ้งเหตุรองรับการทำงานแบบ IoT ที่คว้ารางวัลระดับชาติ และหุ่นยนต์สีอินทนิล รวมถึงหุ่นยนต์ประเภทต่างๆ จนได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน รางวัลการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับชาติ จนผู้เรียนสำเร็จการศึกษา และทำงานในบริษัทชั้นนำทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ วิทยาลัยเทคนิคนางรอง สถานศึกษาพอเพียง มุ่งผลิตนักเรียนนักศึกษาที่มีคุณภาพมาตรฐานสากล ขยายโอกาสทางการศึกษา เพื่อพัฒนาแรงงานวิชาชีพ และสร้างนวัตกรรมใหม่ เป็นศูนย์การพัฒนาวิชาชีพสู่ชุมชน การจัดการเรียนการสอนที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นระดับ ปวช ปวส สาขาวิชาเทคนิคการผลิต และสาขางานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ได้รับความนิยมจากผู้เรียนเป็นอย่างมาก ทั้งมีเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจประเทศ เมื่อเข้าศึกษา มีสถานประกอบการรองรับเข้าฝึกประสบการณ์ และรับเข้าทำงาน จึงทำให้ผู้เรียนในสาขาวิชาดังกล่าว มีรายได้และอาชีพที่มั่นคง วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง เป็นสถานศึกษาแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาอาชีพและชุมชน จัดการศึกษาและส่งเสริมพัฒนาการอาชีวศึกษา และการอบรมวิชาชีพให้ผู้เรียน มีคุณภาพและได้มาตรฐาน โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการกับการเรียนการสอน ทั้งในระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรี โดยเฉพาะแผนกวิชาช่างยนต์ในระดับ ปวช วิทยาลัยได้ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ผู้เรียนสำเร็จการศึกษา ประกอบอาชีพตามสาขาวิชาชีพที่เรียนรู้จนมีความมั่นคงในชีวิต วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ สถานศึกษาโล่รางวัลพระราชทาน 3 ครั้งใน 10 ปี ได้จัดการเรียนการสอนด้านเกษตรกรรม โดยสาขาที่มีความโดดเด่นคือ ระดับ ปวช สาขาวิชาพืชศาสตร์ ระดับ ปวส ทวิภาคีสาขาวิชาสัตวศาสตร์ ผู้เรียนมีพื้นที่สำหรับการจัดการเรียนการสอนทั้งในเมืองจำนวน 350 ไร่ และพื้นที่ของวิทยาลัยนอกเมืองจำนวน 871 ไร่ ที่ใช้สำหรับการฝึกและการจัดการเรียนการสอน ด้วยสื่อการเรียนการสอนที่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชน ที่เพียบพร้อมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ทั้งยังมีสถานประกอบการให้ฝึกวิชาชีพทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิเช่น ประเทศญี่ปุ่น ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้นอกเหนือจากการเรียนรู้ทางวิชาชีพแล้ว ยังได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านภาษา ไปพร้อมกันจนสำเร็จการศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ เป็นสถานศึกษาที่มุ่งมั่นผลิตกำลังคน ด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพและมาตรฐาน ที่สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ ชุมชน และสังคม โดยการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพปกติและระยะสั้น แผนกวิชาช่างยนต์ มีการจัดการเรียนการสอนด้านยานยนต์ไฟฟ้า พัฒนาศึกษารูปแบบใหม่ โดยวัสดุครุภัณฑ์การสอนที่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชน ผู้เรียนได้สัมผัสกับสื่อการสอนที่ทันสมัย รวมทั้งระยะสั้น เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจตรวจสภาพรถเอกชน และมีกองทุนให้ยืมสำหรับการตั้งตัวประกอบอาชีพ วิทยาลัยการอาชีพสตึก สถานศึกษาที่สร้างโอกาสทางการศึกษาวิชาชีพอย่างทั่วถึงและเสมอภาค จัดการศึกษาและการฝึกอบรมวิชาชีพให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน มุ่งมั่นที่จะเป็นเลิศทางวิชาชีพในระดับสากล เปิดการสอนในระดับ ปวช และ ปวส โดยมีสาขาที่โดดเด่นได้แก่ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ และสาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม มีสถานประกอบการรองรับเข้าฝึกงานและทำงานมากกว่า 7 สถานประกอบการ มีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์คือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันทักษะการออกแบบพัฒนาโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐานทั้งระดับภาคและระดับชาติ ครั้งที่ 30 และ 31 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ชุดรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องอัจฉริยะ ประเภทที่ 2 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ การประกวด ประเมินสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมา วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง สถานศึกษาจัดการเรียนรู้วิชาชีพที่หลากหลาย โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ ผลิตกำลังคนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน มุ่งผลิตกำลังคนด้านวิชาชีพที่หลากหลาย ให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความโดดเด่นทางด้านสาขาวิชาเกษตรและเทคโนโลยี จนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระบบจ่ายน้ำในโรงเรือน ผ่านแอปพลิเคชันระดับชาติ ด้วยความสามารถของผู้สอนและผู้เรียน วิทยาลัยการอาชีพประโคนชัย สถานศึกษา มุ่งเน้นจัดการศึกษาด้านอาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ชุมชนท้องถิ่น สู่มาตรฐานสากล เปิดสอนในระดับ ปวช และ ปวส และมีความโดดเด่น 2 สาขาวิชาคือ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง และสาขาวิชาช่างยนต์ ด้วยมาตรฐานและความสามารถของผู้สอนและผู้เรียน จนเกิดผลงานที่ภาคภูมิใจคือ ได้รับรางวัลการแข่งขันทักษะการติดตั้งไฟฟ้าและควบคุมไฟฟ้าระดับ ปวช และได้รับรางวัลการแข่งขันทักษะงานจักรยานยนต์ ระดับ ปวช วิทยาลัยการอาชีพลำปลายมาศ เดิมคือ วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ศูนย์การเรียนรู้ลำปลายมาศ ได้รับการจัดตั้งเป็นวิทยาลัยการอาชีพลำปลายมาศ เมื่อเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2566 เปิดทำการเรียนการสอนในระดับ ปวช และ ปวส โดยมีวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์เป็นวิทยาลัยพี่เลี้ยงในการบริหารจัดการ ด้วยความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จึงทำให้มีผู้เรียนทั้งในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียง เข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมาก และมีสถานที่จัดการเรียนการสอนเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เพื่อการพัฒนาประเทศ